มีคนถามว่าตกนรกไปแล้วเนี่ยไปอยู่กี่ปีพู้เจ้าบอกหูนับปีไม่ไหวบอกพอจะอุปมาได้ไหมบอกได้นะพระองค์บอกว่าเกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรายี่สิบขาลีนึกถึงกวียนที่บรรทุกเมล็ดข้าวเปลือกของชาวนาแล้วกันทุกหนึ่งรอปีบลุดหยิบเอาเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ดอืมเป็นยังไงล่ะ ทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่งปีจนกระทั่งมเมล็ดงาหมดทั้งเล่มเกวียนนี้คือหนึ่งส่วนอับพุทธานรกอับพุทธานรกเป็นนรกที่ตื้นที่สุดในสิบชั้นชั้นที่สองอายุยืน20เท่าชั้นที่3ามยีเท่า20เท่าขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงปะทุมนรกไม่ต้องนับปีกันเลยตกนรกแล้วอยู่กันยาวนับไม่ไหวแล้วสัตว์นรกตายแล้วไปไหนโ่งบอกเกิดในนรกซ้ํา เพราะความคิดกุศลมันแทบจะไม่มีเลยดังนั้นคติของมันก็จะเกิดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นในสามคติข้างล่างนรกกับในดิษานเปลสายพวกนี้เกิดซ้ำมีปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพีที่หลุดขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดานั้นมีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บตรัสกลับก,กันกับพวกมนุษย์และเทวดา พระสูตรเหล่านี้โยมต้องได้เคยอ่านนี่ไปอ่านหนังสือภพภูมินี่ไปอ่านซะแล้วโยมจะกลัวการท่องเที่ยวในสังสารวัตไม่งั้นบางคนบอกโอ้ผมก็ใช้ชีวิตสบายๆนะมีกินมีใช้มีเสื้อผ้ามีรถขับมีบ้านอยู่สังคมผมก็ดีลูกเต้าผมก็ดีไม,ม่จะต้องไปเป็นอริยะอะไรเลยอ่าไม่เป็นก็ดีแล้วงั้นชาติหน้าก็ไปนระกต่อละกันน,นี่คือความจริงที่เราเลี่ยงไม่ได้ แล้วถ้ายมไม่เป็นอริยะยมจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีเมื่อไหร่ผู้เจ้าบอกเมื่อผู้เจ้าองค์หน้าเกิดโอ้โหยาวเลยนะ